โอ้ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าหลักร้อยนะครับ นครราชสีมา ว้า น่ากลัวมากเลยนะ
น่าจะตรงนู้น
นี่ ถ้ามาตอนคืนเนี่ยโห อันนี้เป็นขาผีเปรต
เป็ดขยับได้ก็ตัวใครตัวมัน
เนี่ย
วิ่งเลย
ถ้ามันขยับได้นี่วิ่งเลยนะเนี่ย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยมือที่เขาบอกว่ามือเท่าใบตาล ดูดิ น่ากลัวมาก เด็กๆมาหยอดผีเปรตแล้วเนี่ย
เชื่อ
ได้ยินเสียงเปล่า โอ้น่ากลัวเปล่า
แม่นาวาบอกว่ากลัวกลัวกลัวเห็นหูเป็ดไหม
ขยับได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เอาแล้วนะคะพี่นาวีหยอดไปอีกเหรียญหนึ่งแล้วก็จะมีเสียงร้อง แล้วมีหูขยับได้ด้วยนะดูดิ
หูนี้มันขยับได้ด้วย
อุ้ยหูขยับ
มันขยับแล้วมันจะเดินแล้ว น่าจะสายขาด
นี่นะคะพี่นาวีกับนาวากำลังจะหยอดเหรียญอีก นาวาหยอด
มีวิ่งแล้ว เรามี
<laughs> นาวีปล่อยให้น้องหยอด
ปล่อยให้น้องมาลง
<laughs> เอานาวามาได้เปล่า
มาดูนี่ลูก